คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ท่านพี่น้องที่ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ชีวิตของเราเกิดมาบนโลกดุนยา มาเพื่อสะสมความดีแล้วกลับสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามาดุนยาทุกคนรู้อยู่แล้วเกิดมาต้องตายเพราะอัลลอฮ์บอกกุลลุนัฟซินซาอิกอตุนเมาทุกคนต้องตายทุกสิ่งที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ต้องสลายหมดเมื่อถึงเวลา ฉะนั้นไอ้ชีวิตของเรามันก็ไม่ได้ยืนยาวอะไรมากนักหรอกพี่น้อง 70-80 ก็ตายกันแล้ว มีไม่กี่คนหรอกครับอายุถึง100ส่วนใหญ่ก็ 70-80 ก็เริ่มไปกันแล้ว แล้วชีวิตของเราล่ะ เรามานั่งฟังคุตุบะห์เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะกลับไปยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ของสิ่งที่อัลลอฮ์จะกำหนดในวันรุ่งขึ้นอัลลอฮ์ไม่ให้ใครรู้เลย อัลลอฮ์กล่าวในกุรอานว่าวะมาตัดรีนัฟซุมมาซาตักซิบูกอดันไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ เราไม่รู้จริงๆพี่น้องว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราก็ได้แค่สันนิษฐานแล้วก็คาดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าแปรงฟันไปละหมาดได้เวลาก็กินข้าวไปโรงเรียนอ่านหนังสือชีวิตเรารู้ได้แค่การแค่คาดคะเน ผ่านการมุญัรรบาตมุญัรรบาตก็คือในชีวิตประจำวันเคยผ่านอะไรมาเราก็จะคิดว่าวันพรุ่งนี้มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ก็ตามปกติอัลลอฮ์จะให้เป็นอย่างนั้นแต่อัลลอฮ์จะให้บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นกับเราโดยเราคิดไม่ถึง นั้นอัลลอฮ์จึง ประทานอัลกุรอานมาที่บอกว่ามาตัดรีนับซุมมาซาตักซิบูกอดันไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เมื่อเราไม่รู้ เราจะต้องทำความดีเยอะๆพี่น้อง วันที่ลมหายใจมันหมดไป เราจะมาเสียดายกับสิ่งที่เราจะทำมันก็สายไปแล้ว วันนี้จะพูดเรื่องการซิกรุลลอฮ์ นะครับวันศุกร์นี้จะเอาเรื่องซิกรุลลอฮ์เล่าให้กับพี่น้องฟัง การซิกรุลลอฮ์ตามแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือ ให้ซิกรุลลอฮ์ค่อยๆการซิกรุลลอฮ์ของรอซูล แล้วรอซูลก็บอกกับซอฮาบะห์การซิกรุลลอฮ์ต้องค่อยๆได้ยินแค่ตัวเอง นี่คือสูตร แล้วถามว่าซิกรุลลอฮ์ดังได้ไหม ดังตอนไหน จะดังตอนไหน ไม่ใช่กินบุญกับซิกรุลลอฮ์ดัง ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านก็ซิกรุลลอฮ์ดังนี่ไม่ใช่ ฉะนั้นวันนี้เราจะต้องมาดูว่าเอ๊ะทำไม กุรอานบอกอย่างนี้แล้วรอซูลบอกอย่างนี้ เหตุการณ์พี่น้องครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนบีกับซอฮาบะห์เดินทางไปกลางทะเลทรายแล้วเวลาเมื่อถึงเนินสูงๆ ซอฮาบะห์บางคนก็จะขึ้นไปแล้วก็ไปตักเบตกันเสียงดังนบีเรียกมา ให้รู้ไว้นะอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้หนวก และอัลลอฮ์ ก็ไม่ได้ไม่รู้อยู่ที่ไหน อัลลอฮ์รู้การกระทำของพวกเจ้าทั้งหมด แล้วนบีก็บอกว่าไงต่อไปนี้จงซิกรุลลอฮ์ ค่อยๆหะดีษรู้ไหมเด็กมะดีนะห์รู้ไหมรู้เด็กไคโรรู้ไหมรู้แต่ทำไมไม่นำมาปฏิบัติ ก็เพราะเขาต้องการรักษามวลชนพี่น้อง รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเอาว่าซิกรุลลอฮ์ดีไหมดีจะพูดแค่นี้แต่ไม่บอกวิธีการว่าซิกรุลลอฮ์เนี่ยที่นบีทำแบบไหนไม่พูด ก็นี่แหละพี่น้อง อย่าให้อำนาจ แล้วก็เงินทองเนี่ยอุดปากโต๊ะครู ของดีมีไหมมี เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นไหมว่าขึ้นไปอยู่บนเนินอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรนบีใช้แบบนี้หรอนบีเรียกซอฮาบะห์มาเลยต่อไปนี้ค่อยๆนะค่อยๆอัลลอฮ์ไม่ได้หนวก อัลลอฮ์ไม่ได้หนวกอัลลอฮ์ผู้ทรงได้ยิน หะดีษต้นนี้ทุกคนรู้หมดคนที่เป็นนักเรียนคนที่เป็นครูบาอาจารย์แต่การนำเสนอมันมีผลกับ อาชีพตัวเอง มันมีผลกับสถานะของตัวเอง นั้นต่อไปนี้พี่น้องซิกรุลลอฮ์ถ้าเป็นการสอนไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นการลงมือปฏิบัติจริงต้องค่อยๆนี่คือสิ่งที่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนและก็กำชับซอฮาบะห์ การซิกรุลลอฮ์นะครับนบีเคยบอกกับภรรยาของท่านนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนบีเข้ามาแล้วเจอภรรยากำลังซิกรุลลอฮ์โดยการนับกิ่งไม้บ้างนับก้อนหินบ้างนบีก็เลยบอกกับภรรยาว่าอะไรกุนนะ จำเป็นแก่พวกเจ้านะ ให้ทำอะไรเยอะๆบิตตักบีรให้กล่าวอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร วัตตักดีส ตักดีสก็คือ ซุบฮานัลลอฮ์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  วัตตะลีนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้กล่าวแบบนี้เยอะๆนบีบอกกับภรรยานั้นอย่าลืมนะครับกลับไปบ้านบอกภรรยาด้วยอยู่เปล่าๆนั่งเปล่าๆนอกจากเตี่ยโทรศัพท์แล้วเนี่ยลอง อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์แล้วก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ บ้าง ไม่ใช่ลืมตามาก็หยิบโทรศัพท์ใครไลน์มาว่างนะ ลองบอกภรรยานะเพราะภรรยาเนี่ยโอกาสที่จะในสังคมเนี่ยเขาน้อยกว่าคนเป็นสามีนบีก็เลยบอกกับภรรยาของท่านว่าอะไรกุลนะจำเป็นแก่พวกเธอนะอัตตักบีร การกล่าวอัลลอฮุอักบัรวัตตักดีสการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วัตตะฮลีนแล้วก็ลาอิลลัลลอฮ์แล้วนบีปิดฉากด้วยไงมะวะกิดนะบินอานามินและไอการซิกรุลลอฮ์แต่ละครั้งให้นับนิ้ว ให้นับนิ้ว ให้นับนิ้วไม่ใช่ลูกตัสบะห์ พี่น้องรู้ไหมนบีเนี่ยสั่งสอนนบีไม่มีการตัสบะห์ด้วยกับ ไม่มีการ ซิกรุลลอฮ์ด้วยลูกตัสบะห์ ไม่มี แล้วนบีมาเจอ ภรรยากำลังนับกิ่งไม้บ้างเอาก้อนหินบ้างนบีก็เลยบอกวะกิดนบินอานามินต่อไปนี้จงนับ ด้วยกับนิ้ว อุลามะ บางคนก็เลยออกว่า การตัสบีห์ ด้วยกับ ลูกประคำเนี่ย พี่น้องรู้จักลูกประคำไหม ไอ้ลูกประคำเนี่ยได้ไหม กลุ่มหนึ่งบอกได้ อีกกลุ่มหนึ่งบอกมักรอ อีกกลุ่มหนึ่งบอกบิดอะห์ นี่คือทัศนะของอุลามะ เมื่อทัศนะอุลามะออกมาแบบนี้และด้วยการวินิจฉัยของอุลามะเขามีสิทธิการวินิจฉัยแต่เรา พวกเราไม่มีสิทธิการวินิจฉัยศาสนาเรามีสิทธิ์แค่ตาม เราไม่มีเลยที่จะไปวินิจฉัยศาสนาเองได้เพราะวินิจฉัยศาสนาคืออุลามะ ฉะนั้นอุลามะเขาวินิจฉัยการวินิจฉัยศาสนาบางทีก็ถูกบางทีก็ผิด แต่เราอะเป็นคนตามเนี่ย เราจะ ซิกรุลลอฮ์แบบไหน จะซิกรุลลอฮ์ด้วยกับนิ้วหรือลูกประคำอะถ้าลูกประคำเนี่ย หลวงจีนเขาก็เอา หลวงจีนเขาก็มี ไปดูสิครับ หลวงจีนทั้งนั้นน่ะ บางทีลูกเท่าไข่ไก่ มันไม่ใช่มาเถียงกันว่าได้ไม่ได้มันมาเถียงกันว่า ชีวิตนบีหลังจากรับวาฮีแล้วเนี่ยหลังจากศาสนามั่นคงแล้วเนี่ยนบีซิกรุลลอฮ์เนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าใครจะเยอะกว่านบีมีไหมสักครั้งว่านบี ซิกรุลลอฮ์ด้วยลูกประคำ มันไม่มี และแถมนบียังเห็นภรรยาของท่านซิกรุลลอฮ์ด้วยเม็ดหินเนี่ยนบีก็บอกให้เลิกแล้วก็บอกวะกิดนบินอานามินต่อไปนี้ให้ซิกรุลลอฮ์เนี่ยด้วยกับนิ้วนะ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องเราไปมักกะหลายคนมักจะซื้อลูกตัสเบียมาฝากพี่น้องอย่าซื้อนะของพวกนี้ของบิดอะห์ ของอุตริกรรม อย่าเอามา เพราะนบีสั่งแล้ว เมื่อนบีสั่งแล้วนบีทำ คอลิฟะห์ทั้งสี่ทำไหมอบูบากรอุมัรอุสมานอาลีเวลาซิกรุลลอฮ์ต้องใช้ ไม่มี มันไม่เพียงพอเหรอครับ กับการกระทำของนบีและของ ซอฮาบะห์ชั้นแนวหน้าภรรยานบีตามคำสั่งของนบี ทำไมเรายังจะถือกันอีก จบต่างประเทศพี่น้องถือลูกตัสบะห์ในมือ เดินคุยไปด้วยตัสบะห์ไปด้วย พี่น้องนึกเอา ดูมันก็รู้ ดูมันดีดูวะเราะดูเป็นคนปากอยู่กับซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์แต่นี่ไงซุบฮานัลลอฮ์ไม่ดูวิธีการ วิธีการที่หนึ่งการซิกรุลลอฮ์ต้องค่อยๆอันที่สองถ้าจะนับ ถ้าต้องการจะนับต้องใช้นิ้ว ในวันกิยามะห์ในซูเราะห์ยาซีนเราไม่เคยได้ยินเหรออัลยามานักติมุอะลาอัฟวาฮิม วะตุกัลลิมุนาอัยดีฮิมวะตัชฮะดุอัรจุลุฮุมบิมากานูยักซิบูน อัลยามานักติมุอะลาอัฟวาฮิม วันนั้น ปากจะถูกปิดผนึก วะตุกัลลิมุนาอัยดีฮิม อัลลอฮ์บอกมือของพวกเขานี่ จะบอกกับเราในวันกิยามะห์ บอกพูดรอยกับอัลลอฮ์มือวะตัชฮะดุอัรจุลุฮุมบิมากานูยักซิบูนเท้าของเขาที่เดินแต่ละก้าวเนี่ยจะมาเป็นพยาน ให้กับตัวเรา นั้นวันนี้เราอ่านยาซีน นะครับยาซีนต้นนี้พูดถึงพวกกุฟฟาร์ อธิบายว่าพวกกุฟฟาร์เนี่ยวันนั้นเขาจะแก้ตัว แต่อัลลอฮ์จะเอาผนึกปากไว้เลย แล้วจะพูดกับอัลลอฮ์ก็มือจะพูดได้ แล้ว เท้าก็จะเป็นพยาน นั้นวันนี้มือของเราจะเอาไว้ทำอะไร อย่าไปเลยพี่น้องครับ ถือตัสบะห์ไปเห็นท่านครูสารบันผืนโพกผืนสะพายผืนพี่น้องแล้วถือตัสบะห์น่ะบิดอะห์ ไม่ได้ถูกเลย หรือจะไปหาล่ะไปหาอุลามะโดดไปหน่อยแอบแอบไปหน่อยข้างหนังสือบางเล่ม บางวรรคบางตอนท้ายๆเล่มท้ายๆบรรทัดว่ามีนะว่ามีนะมีอุลามะว่านี่นบีบอกนบีทำนบีใช้ยังงงกับคำสั่งเหรอ นบีบอกกับภรรยาเลยภรรยากำลังนั่งนับเหตุการณ์แบบเนี้ยโต๊ะครูไม่เข้าใจหรอว่านบีเห็นซอฮาบภรรยากำลังนับหินเนี่ยแล้วนบีให้เลิกแล้วบอกว่ากิดนบินอานามินต่อไปนี้ให้นับนิ้ว นี่ มันแจ้งยัง หะดีษต้นนี้พูดยาวพูดเกี่ยวกับเรื่องมีคนถามนบีว่าวันกิยามะห์วันนู้นเราจะได้เห็นอัลลอฮ์ไหมนบีบอกจะได้เห็นอัลลอฮ์เหมือนกับคืนวันเพ็ญน่ะ ฉะนั้นให้เรารู้ไว้เลยนะครับไอ้ที่ถือเนี่ยไม่มีหลักฐานหรอกครับ ถ้าจะหลักฐานก็มาจากที่อื่น นะครับนี่คำสั่งนบีการนบีทำเราไม่แยกแยะหรอครับ อะไรก็ตามที่มันดูแล้วไปเกี่ยวพันกับศาสนาถ้านบียอมรับทำได้ ดูบวชอาชูเราะ บวชอาชูเราะนบีบวชปีสุดท้ายซอฮาบะห์ถามนบีว่าท่านรอซูล ยะฮูดีเขาก็บวชนะวันเนี้ยนบีบอกว่าปีหน้า ละอาซูมันนะฉันจะบวช แน่นอนเลยถ้ามีชีวิตอยู่วันที่9ด้วย เพื่อให้แตกแยกเพื่อให้แยกออกให้เห็นว่า นี่ของอิสลามมันชัดเจนแบบนี้นะ อันนี้ของยิวเขาก็บวชนะพี่น้องและมุสลิมอยู่ทำอะไรไม่บวชวันอาชูเราะขนาดยิวยังบวช ยะฮูดีก็บวช แต่มุสลิมไม่บวชกวนสุกอ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ลงเฟซกันอย่างหน้าตาเฉย ไอ้กวนสุกอไม่มีปัญหากวนเถอะครับกินได้อร่อยแต่ขออย่างเดียวว่าอย่าให้บอกว่ากวนสุกอคือศาสนา เราต้องแยกให้ออกสุกอเป็นขนมฮาลาล แต่คราวนี้ไอ้คนกวนเนี่ยเขานึกยังไงคนตั้งเนี่ย ถ้าเขาบอกมันเป็นแค่ประเพณีไม่เป็นไรครับ เพราะมันก็เหมือนทำข้าวต้มมัดวันอีด กวนสุกอในเดือนมุฮัรรอมไม่ได้ผิดอะไรขออย่างเดียวว่าเราเดินตามใคร เราเดินตามใคร ทำไมถึงกวนสุกอ กวนสุกอมาจากไหนมาจากชีอะห์หรือเปล่า เช็คนะครับ เราจะทำอะไรต่ออิบาดะห์เพราะวันกิยามัตจะถูกสอบสวนทั้งหมด นั้นย้อนกลับไปดูเรื่องของการซิกรุลลอฮ์ให้เราได้รู้นะครับซิกรุลลอฮ์ต้องซิกรุลลอฮ์ค่อยๆอันที่สองถ้าจะนับต้องนับด้วยนิ้วนี่คือแบบอย่างของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับไม่ใช่เราอยู่เฉยๆก็ถือ ผมเองก็อยากถือ พี่น้องรู้ไหม ซิกรุลูกตัสแบห์ เป็นคริสตัลสวยไหมสวยเดินอันนึง สลามุอะลัยกุมสลามุอะลัยกุมสลามุอะลัยกุมพี่น้องดูท่าเท่ไหมล่ะสลามุอะลัยกุมแม่นิ้วกระดิก แล้วจะกล่าวยังไงกล่าว กะสลามุอะลัยกุมเจอแขก10 คนสลามุอะลัยกุมนิ้วก็นับ ไปยังไง มันไปยังไง จะซุบฮานัลลอฮ์ตรงไหนโอ้ซุบฮานัลลอฮ์ในใจ สลามุอะลัยกุมสลามุอะลัยกุมพี่น้องดู นี่เขาเรียกเข่งผิดที่ พี่น้องดูนะ หลวงจีนเขาก็มี ยูซุฟนี่มันปากร้าย ดูคนถือตัสแบห์มันบอกเหมือนหลวงจีนนบีให้ใช้นิ้ว ไม่ใช่ให้ใช้ปักคำ ได้ยินไหมหะดีษต้นนี้ได้ยินรู้ไหมรู้ทำไมไม่ตามนบีออกคำสั่งให้กับภรรยาทำแล้วพวกเราไม่เกี่ยวเหรอ หะดีษต้นนี้มันมาถึงพวกเราบอกว่ากิตนาบินอานาบินนบีเคยใช้นะให้ภรรยาต่อไปนี้ให้ซิกรุลลอฮ์ด้วยกับนิ้วถ้าต้องการนับแต่ถ้าไม่ต้องการนับก็ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรก็นั่นด้วยการซิกรุลลอฮ์ด้วยกับลิ้นของเรา แต่ถ้าคราใดต้องการจะนับจำนวนวะกิตนบินอานามินนี่คือคำสั่งของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.
คุณกำลังรับชม สถานีโทรทัศน์ New TM